สวัสดีครับสมาชิก VIP ล้มโต๊ะ888 วันที่ 30 ย่างเข้าวันที่ 1 นะครับ ดาวโจนส์ของอาจารย์นะครับ เมื่อคืนดาวโจนส์อาจารย์ลงเลขให้ผิดนะครับ อาจารย์เจาะ773 อาจารย์เขียนเป็น 79 ในกลุ่มก็ได้นะครับ แต่อาจารย์รีบเขียนดูไม่ดีครับ ไปเขียนเอาเป็น 79 ครับ แต่ส่งให้ในกลุ่มก็ 73 นะครับ ตัวนั้นตัวเดียว ไปดูได้เลยนะครับ ดาวโจนส์เมื่อคืน เสียดายอาจารย์ฟัน 05 ครับ แต่ตัวเจาะอาจารย์เจาะ 73 เมื่อคืน คืนนี้ครับไม่พลาดเลยครับ อาจารย์ดูตัวเลขแล้วไม่ 3 ตัว 801 นะครับ ดาวโจนส์คืนนี้นะครับ ใครมาดูทันก็โอเคนะครับ คืนนี้ย่างเข้าวันที่ 1 ตอนเช้านะครับ ดาวโจนส์จะออกตัวนี้นะครับ อาจารย์ค่อนข้างจะมั่นใจให้เด็ดที่ระวัง 0330 แต่ดาวโจนส์นะครับ ช่วงนี้มันจะอิงกับรัสเซียนะครับ เราบอกในกลุ่มไปแล้ว บอกในกลุ่มไปแล้วนะครับ มันจะอิงกับรัสเซียนะครับ รัสเซียเมื่อคืน 7138 อะไรอ่ะมันแล้วมันก็ออก 73 เมื่อคืนนะครับ แต่คืนนี้ออกตัวนี้แน่นอนเลยนะครับ ดาวโจนส์อาจารย์ชอบ 8 นะครับ ดาวโจนส์คืนนี้ 801 น่าจะมานะครับ ดาวโจนส์ดูกันนะครับ